ภัยที่มารดาและบุตรช่วยกันไม่ได้โดยแท้จริงสามอย่างเหล่านี้ มีอยู่สามอย่างคือ ภัยเกิดจากความแก่ ชราพยัง ภัยเกิดจากความเจ็บไข้ พยาธิพยัง ภัยเกิดจากความตาย มรณะพยัง ภิกษุทั้งหลาย มารดาไม่ได้ตามปรารถนาแก่บุตรผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด บุตรของเราอย่าแก่เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนากับมารดาผู้แก่อยู่อย่างนี้ว่า เราแก่เองเถิด มารดาอย่าแก่เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด บุตรของเราอย่าเจ็บไข้เลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่า เราเจ็บไข้เองเถิด มารดาของเราอย่าเจ็บไข้เลย ดังนี้ มารดาก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด บุตรของเราอย่าตายเลย หรือบุตรก็ไม่ได้ตามปรารถนาว่าเราตายเองเถิด มารดาของเราอย่าตายเลย ดังนี้